สวัสดีครับอ่าพี่ๆทุกท่านหรือว่าผู้ใหญ่ทุกท่าน ที่อยู่ในวงการพระนะครับหรือว่า ฟัดก็คือผมหวัดดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะพี่นะ ก็คือผมอะ เออ ผมเรียนรู้ จากพี่ๆทุกท่านนะผมรักและเคารพพี่ๆทุกท่านในวงการพระผมก็มองดูทุกคนแหละ นะครับ อ่าพี่ๆก็เขาเป็นคนเก่งนั่นแล้วก็ให้แบบประโยชน์ แล้วก็ความรู้นะพี่นะ และบางคนก็เป็นอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นสอนใน YouTube หรือว่าอะไรก็ตาม ก็พอถึงจุดๆหนึ่งผมก็เรียนรู้จากพี่ๆเข้าไปอ่าเป็นแนวทาง และผมก็ส่องผาไปส่องผามานะพี่นะ ซึ่งก็บังเอิญบังเอิญผมก็ได้ข่าวไปเห็นจุดๆหนึ่งที่ผมไม่เคยเห็นมามาก่อนเลยอ่าในสิ่งสิ่งนี้นี่ก็คือว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ มันเป็นจุดที่แบบว่าลึกนะพี่นะและมัน สามารถแบบว่าผมว่านะมันสามารถชี้ขาดผาได้ดีว่าจุดอื่นๆ หรือว่าจุดที่เคยได้ได้เห็นได้ยินมา ก็คือมันเป็นจุดที่ลึกกว่าที่แบบว่า ผมไม่เคยเห็นจุดไหนที่ว่าได้ทำคลิปแล้วลึกมามากกว่านี้นะพี่นะ อ่าแล้วก็ ในจุดนั้นก็คือมีไม่ใช่ว่า ผมคนเดียวที่สามารถมองเห็นและผมก็เชื่อว่าพี่ๆหลายท่านก็คือว่า ทราบอยู่แล้วและมองเห็นอยู่แล้ว นะครับ อ่า ก็คือผมก็เรียกว่าวิชามารนะพี่นะ อ่าแล้วในส่วนวิชามารเนี่ย มัน มันค่อนข้างที่จะแบบว่า ตอนนี้นะผมไม่รู้นะว่ามันมีจะมีวิชาไหนที่แบบว่า มันจะลึกไปว่านี้มันจะสามารถ ที่จะแบบว่า เออชี้ การันตีได้นะพี่นะเพราะว่าถ้าสมมติเราหยิบผ้าองค์หนึ่ง นะครับขออนุญาตนะ อ่าวันนี้ผมใส่ <laughs> ใส่มาไม่ปกติผมไม่ได้ใส่เพื่ออะไรองค์นะอันนี้ผมก็แค่บางทีก็แล้วแต่อารมณ์นะ ก็หยิบผ้าองค์นะพี่ ในองค์พระถ้าเป็นพระโบราณนี่ บางองค์จะมีศิลปะซับซ้อนมากยิ่งพระสมเด็จนี่โอ้โห อยากจะพูด ถึงในจุดที่ผมดูนะพี่ๆอาจารย์เขาว่าสอนดีนะแนว สอนดีมากเลยเขาสอนละเอียดมากลึกมาก เขาสอนลึก ถึงเป็นแนวทางถึงทำไมไป ไปเจอพี่ ไปเจอ ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลย แม้แต่ในเรียนยังมีหลวงพ่อแดงหลวงพ่อคาย อ่าผมเรียกว่าพญามารเอ้ยไม่ใช่ข้อยัดครับผมเรียกว่าวิชามาร ซึ่งก็นะ ในจุดจุดนั้นก็คือว่าอืม อืมต้องไปถามคนสร้างบล็อกผานะ อ่า ผมว่านะเขาจะสื่อเกี่ยวกับกิเลสของมนุษย์หรือว่าอะไรเนี่ย เป็นมารมารคือกิเลส จะเป็นมิติแล้วลึกลับซับซ้อนมากอ่าครับแล้วมันบางมากแล้วในจุดๆนี้ อืมไม่รู้ว่า เกณฑ์สามารถทำได้ไหมแต่ว่าผมว่าน่าจะเป็นจุดที่ฉีกขาดและได้ลึกที่สุดแล้วตอนนี้ ก็ผมมา เผื่อ เผื่อเนี่ยมาบอกกล่าวจุดจุดนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ถ้าใคร ยังตอนนี้ยังผมกำลังคิดอยู่นะครับเรื่องที่จะแบบว่า คอยมาซองให้เห็นกัน หรือว่าบือ อ่าตอนนี้ก็ ก็ขอบคุณมากมากมากครับก็ผมขอตัวก่อนนะครับครับอ่าสวัสดีครับ